สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เราจะทำเมนูผัดเผ็ดสะตอกุ้งสดค่ะ วัตถุดิบหาได้ง่ายๆเลยค่ะ เราจะทำในปริมาณ1จานนะ มีกุ้งสด สะตอ พริกแกงเผ็ด ใบมะกรูด พริกแดง และหมูค่ะ เรามาเริ่มผัดกันค่ะ ใส่น้ำมัน 2-3 ช้อนโต๊ะนะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป เราจะผัดให้น้ำพริกมีความหอมหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่หมูลงผัดได้เลยค่ะ ตามด้วยกุ้งสด ใส่ในปริมาณตามชอบเลยนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ชิมแล้วปรับรสได้เลยนะคะ หมูกับกุ้งสุกดีแล้วเราใส่สะตอแล้วก็พริกสดค่ะ ใส่น้ำมันหอยประมาณ1ช้อน ใส่ใบมะกรูดเป็นสิ่งสุดท้ายค่ะ จากนั้นผัดให้เข้ากันแล้วตักขึ้นได้เลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ไว้สำหรับทานในครอบครัวเราค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน